หมูตั้งถ่ากินน้ำเฮาอีดี <laughs> ตายหมูตั้งเรียกชื่อให้เฮาอีดีโต้
เออเฮ้ยเราไปหาน้องดิ
ตายเรียบร้อยเอารถ
Happy birthday
อ่ะเออเกิดตอนเว้น สบายดีนักเรียน ยังจกยังถึงชงนะ สบายดีกัน เฮ้ยมือไพ่นะเอามือไพ่ออกมาปะเติ้ลนี่ เออ
ไปย่างหนูไปเห็ดอ่ะ
เป็นยังน่ะ ชลิน ลืมมานี่ สบายดี <laughs> เอามาใส่กันดีไหมกระเป๋ามา ใส่ก็มีน่ะนะตู้ถ่ายอยู่นี่ ก็มีของมาหลังบ่
ไม่ชื่อแหละ
ชื่ออะไร
ไม่ชื่อ
มีเงินเลย
เจ็บแค่จะ
มีเงิน
ความยังคือเจ็บ
ทิมเด้อ เฮ้ยไปได้บ่น่ะ เออผูกพี่น้องเลย ไปไปไปเดี๋ยวอ้วยรถไป
เอาเสือกันยาวให้เพิ่น
เออหันเขาไปเอามาบ่เฮ้ย
เอาเสือยาวนะเพิ่นเขาอีกแล้ว
นี่เด้นะของข่อย นี่นะ เอานม เสียค่าด้านก่อนกลับพี่น้องเลย ปะเตอร์จ่ายเด้อ <laughs> ดินเด้อปะเตอร์จ่ายเด้อดิน อ่าทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเนาะเฮียนยังมื้อนี้
โอ้คือแบบ
อ้า
แต่ละหายดินคนดิ
เพิ่นก็ได้ดิคนนี้เดี๋ยวเรามารับก่อนบ่ ก็บีมาละฮัลโหลหั่นน่ะมีออกมาหั่นน่ะ เอาไว้ลูก มีเพลงอ่ะ สบายดีงามๆด้วยบัดนึง ขอบใจป้าเตอร์แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เฮียนยังมื้อนี้
อีว่าลูกลูก
ยังมาพี่ ยังมาพี่ มีดินดิน คอเสื้อน่ะเบิ่งมัน มาพี่ เอื้อบีเมื่อน่ะบ่ ไม่ได้ก็เห็นรถประตูสวนเมื่อแต่เว้นผู้ก็แต่ขาเข้ามาผู้ เมื่อไปแท้ป่ะ ป้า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  แต่ว่ามาซื้อเค้กกันไม่ได้นะ ไอ้น้องโต้เราถ่ายอยู่เพื่อนเราถ่ายกินเค้ก <laughs> โอเค เพื่อนอยากซื้อเค้กให้ไม่ได้แต่ว่าเนี่ยเพิ่นลืมที่เดินเมื่อ
มันได้แม่นะหาเงินเป็นแล้ว
อ่ะ
อ่ะใส่เสื้อให้น้องก่อน
ไอ้โต้ว่า เมื่อเลยว่ามีอ๋อมีเพื่อนสิจ่ายนะฮะน่ะ เธอซื้อยังไง น้องโต้ว่า แม่เจออยากกินเค้กว่ะกินเค้กไปซื้อไปแล้วเหรอ มาฝากเงินไหม มาฝากเงินซื้อเค้กอ่ะ ไปกับเมื่อพี่น้องอ่ะ
เนี่ยบุตรเค้ก
ชม เอ๊มาฮอดแล้ว เอ้าไปใช้คนหนึ่งน่ะ โต้ โต้มารอกินเค้กเหรอโต้
เรามาลองกินเค้กสวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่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 
ดีครับ
พี่พี่พี่
ทางพี่
พี่สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
กินเค้กเราดูลูก
โต้มารอกินเค้กคุณว่า พี่อ๋อ
กินเค้กอยู่
เอาอยู่ไปซัง happy happy birthday นะแม่อยู่ไปซัง อ่าปุ่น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 ตายรอกินเค้กจนรับ ธรรมดาหมูได้มาชื่อมาให้กิน มึงเนี่ยนั่นก็นอนถ่ายกินเค้กกันนะกะ อ๋อ นี่ตุ๊ สบายดีพี่น้องเอ้ย หมูตั้งถ่ายกินน้ำเฮาอีดี <laughs> ตายหมูตั้งเรียกชื่อให้เฮาอีดีโต้
เออเรา
ล่างถ้วยล่างบวงค่ะเรียบร้อยจ้า
ตายเรียบร้อยเอารถ
เรียบร้อย
เอารถเอารถ
ล่างไว้ใส่เค้ก
ล่างไว้ใส่เค้กติ ที่จ้ะ เตรียมกันดีๆรออันนี้เนาะ
จะได้กินเค้ก
ดีใจไหม
ดีใจ
ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นให้ดูด้วย
ขอบคุณครับแม่เอเชอร์พี่ลูกปีหนา
ไปเลยไปเลย โต้หันหน้ามาดิ
ปีหนามาลูก
ไปเลยเกมน้องไปเลย ลินลิน ลิน ถ่ายน้องมิ้นกันมิ้นนะถ่ายน้องจุกกันนะ
ถ้ากันรับ
ดับเลยวะ
เฮ้ยถ่ายกินเค้ก
โอ้เนาะ ถ่ายกินเค้ก มาว่าว่าจามนะ เออตามแม่ทดินใช่ไหม เอาแบบง่ายๆคือเมื่อเรากินนะจ๊ะไม่ต้องตำไม่ต้องปรุงแต่งอย่างเลย <laughs> ใส่ไปนวดอีกก็ได้ ได้ปลาเผาได้ ตัวอะไรปะเตะ ดิน เค้กสียังเค้ก ว้า
เสียเช้าเสียเช้าค่ะ
ว้าซ้ำกันว่ากับซื้อว่าในเตอะ
บริษัทน้อยกว่า
เอ้าคือน้อยกว่าแท้
ก็ชื่อปลา
ว่านี่ก็ซื้อตัวเก้าสิบวันนี้เพิ่นซื้อตัวแสนสิบเนี่ย
นี่เราว่าเปิดใช้อันบริว่าตัวเก้าสิบบ่มีหรอกพิเศษ
ว้าใหญ่ดีว่าเตอะเบิ่งเถอะเตอะ
บ่ได้ง่ายทำแต่ชื่อชาวบ้าน
ได้ ว่านี่คือกันซื้อบ่ใหญ่นะ โอ้ยมันแนะนำย่อย โตหายได้ยังอ้วกน่ะ กินจนอ้วกแตกอ้วกแตก <laughs> เธอกินอยู่ห้านฉันจะอ้วกแตกอ้วกแตกเลยนะห้านฉันมันไม่มีขนมอยู่ <laughs> เออแล้วขายดีเลย เธอจะกินไหมเค้กน่ะ กิน เมื่อไหร่จะวันเกิดเธอ <laughs> หัวจะหัวเฮ้ย วันเกิดโต้วันไหน นี่ <laughs> โต้กี่ขวบ กี่ขวบ ให้มันจะสร้างอีหลีลูกอีตานี่
เต้นให้เพิ่นเบิ่งนะลูกบัด
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนถ้าอยากกินเค้กเต้นก่อน
เขากล้องก่อนฮึดฮึด
กลุ่มกลุ่มใจจริงๆใช่ไหม ไม่ได้นะ เอาไปไล่ดู เออแก้มแตก
เขามันตกแจวาดูลูก ไปไว้
บ่สนนะตัว
เอาลองดูห้องเขาตกแจวาดู
เป็นแล้ว
เออ โยโย่ เออ โอ้คักได้เลยดูตาดิพ่อเอาเค้กแล้วกินอยู่ได้นี่
แม่เปิดชื่อหน่อย
เปิดยังลูก
เปิดเค้ก
เออเปิดเค้กเปิดเค้กเปิดเค้ก เปิดรถเปิดรถ
น้องยังนอนอยู่ลูกหล่ะ อย่าพาเปิดอย่าพาเปิดลูก
อืมน้องนอนนี่แหละจังว่าเอานะ <laughs> น้อง ไม่ใช่นะมาพูดไว้ตัวน้องไปอีก เออ ลุงจงไปใส่
ตีกันได้กิน
โอ้
ไปเลยแหละเพิ่นค่ะ
ดูบ่เห็น ลูกมันเบิดมันเบิด
เดี๋ยวลูก
ไปเสียบให้แม่เนี่ยน่ะน่ะน่ะไปเสียบเนี่ยไหม
ไหน
เอาเปิดดูสิเปิดดูสิ
เราบอกเราบอกแอบเลย
เปิดดูสิเค้กสีอะไร ไปเลยเกมน้องไปเลย
เปิดที่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเปิดนะตู้ หาแนวมาเปิดรถ
จะได้ลูกเกิดจะได้
เปิดเลยปาดเมื่อไหร่พอจะนะ ใช้เพื่อลูกพัวพัวนะอุ้ย เออเอารถไอ้ไอ้ไอ้ยเจ้าเจ้าอุ้ยเฮ้ยกับหมาหมอน้อยๆนี่ เตะเอา ตกใจนะมันจะกัด นี่พี่เอื้อยเธอมา เอื้อยตา ไม่อะค่ะเป็นไม่เลยเอื้อยชวนเมื่อไม่เลยนะ
ไม่เอาไม่เอา น้ำมันจะใช้
บายเลย
จะได้แม่กับเมื่อนะ
เฮ้ยน่ะเอาอีกแล้วก็มาน่ะ อู้หูอ่ะย่าย่าย่ามาครบ ตกใจหมดแล้วกินนี่หมาดึงหางมามามันงับนะ ฉันมางับฉันไม่สักยาให้เธอนะ
เข็มละพันเลยนะเข็มละพันนะ
ตัวใครตัวมันนะโต ฉันไม่สักยาให้เธอนะ
ได้หมด
เฮ้ยเราสักก็พอเราเห็นเองแล้วกันนะ ฉันไปฉีดยาให้เธอนะโต
ขอบคุณครับก่อนลูก
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ ตั้งเป็นช่างอีแข่งตัว
เจ้าได้สามวีรกรรมเต็มเงินเรา
ไปจะโดนว่าลุงจงอ่ะ อู้ โทรตามได้ไหมแผลชื่อเพอ ชื่อเพอใช่ห้างจะท่องนี่
ตู้เด้อว่ะ
เออเดี๋ยวแม่ก็เชื่อเปิดแล้วจักหน่อยแล้วก็เปิดแล้วลูก
ว่าซื้อให้ไปให้ไม่ตู้
เอออย่าว่าเราอยากเราบอกว่าเราอยาก
เอ้าว่ามันกะเพื่อเมื่อก็อืดแล้วเนาะ เปิดเค้กมาเร็วเร็วเร็วรอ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 อินมาก่อน
ซื้อเห็นยังซื้อแล้วเลยบอกกินจะคือ
ซื้อเถอะซื้อซอยกันเถอะตู้เอ้ย
เออเงินต้องหายเลยเด้อ อ่ะแม่แม่เสื้อไปบอกแล้วบอกแล้ว
ได้ปลามาสู้หมูกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไหมนะเปิดนะ
เฮ้ยกับบ่จักแนวเห็ดให้แม่มอเตอร์เห็ดนะ
เปิดดีกว่า
เตอร์เห็ดแม่ตอนนะเห็ดแม่กับบ่จักความเห็ดมากัน
หาจะไปอีกบัตเตอร์ มาเห็นเออหาหน้าเท่านั้นลูกไปนั่งน้ำบัตเตอร์ไปนั่งน้ำตู้ไป
ให้ตู้แทนนะลูกวันหนึ่ง
เออแพงตู้ได้สบายดีตู้ระบอดิน
อืมบ่ได้แทงร้านแต่คือตาดำมันคือ
สบายดีตู้ระบอคนสวย
สบายดีตู้นะ
สบายดีได้ไหมสบายดีตู้ ตู้คนสวย
มันเกิดไผมื้อนี้ลูกมันเกิดไผมื้อนี้
เออมันเกิดตู้
มันเกิดโตมันเกิดโต
<laughs> เกิดตู้โอ้ โห
ดูอยู่
อ้าวอ้าว
เอา birthday to you กันลูก
ให้เห็ดหัวเห็ดหัวเฮ้ย ถูกตู้ด้วยเอ้ยเนาะ ตู้ด้วยไปโทรตามบ่เนาะค่ะมานี่
บ่ ให้หลักเงินก่อน
ดักโดดให้นั่นสิมีอ่ะ เอาตู้ไปได้ไหมนะ ไปเข้าไปนั่งในเอ้า
รับคือรับแล้วนี่อันนี้
ไป บัดเอามาเฮ็ดสมอ
อันสมัยจะเฮิงอะไรจะล่างถ้วยได้จนเป้าอีดี
ว้าว นี่
มันเกิดโต้ว่ะ
เปิดเกิดโต
สี่ขวบ
โอ้ย
โตสี่ขวบบ่ลูก
สี่ขวบค่ะ
ทำอะไรดีจ้า เจ็บไปดูเออ
เอาเพียงไหมเอานั่นมาให้
กับไพ่ได้อยู่ข้างหลัง
จกยังน่ะน่ะมือน่ะ
เอาพ่อพาข่าวเลยบ่นะ กินเลยพาเข่าเลย
พี่ยังลูกพี่ยัง
จุกหัวเห็นได้ยังข่อยเลย
ลูกอยากเสียบเค้กโอ้ยมือ
โอ้ยเสียบเค้ก
เอาไปเสียบแทนนึงเอาเสียบเสียบลูก
เสียบ
โอ้ยหาไปพูดเด้อไป
โอเค
อู้จนลุกเลย
โอเคพอแล้ว
พอพอพอลูก
พอเลยดอกเออโอ
แล้วก็ว่าเราคอยอ้ยู่
ตุ้ยเลย ตู้เอ้ยตู้ ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ลูกตู้รวยเสียจนลุก
เออ ลมแคบเนาะ
ตู้ด้วยฝังลมนะแม่
เออนั่ง หลานร้องเพลงเป็นบ่ลูกมาเดทยูนะลูก
เนาะลมได้
มานะแม่ให้เจ้าของวันเกิดนะ
เอาห้องเพลงมาห้องเพลงมาเลยโต้
ใส่น้ำมากก็ลูก
เอออย่าได้อย่าได้น้ำร่มเนี่ย
ไปไปแม่ยกยากไป
มาเด้อมาเด้อ
ใจเจ้านั่นเลย
ไอ้ต้าเอ้ยมี่มาร้องเพลงเด้อ Happy birthday เด้อ
มานั่งนะแม่จ้าลูกนั่งลง
เอาถึงตู้ลงถึงตู้ถึงตู้ใช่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 เอาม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 า
นั่งลงลูกนั่งลง ว่าเรางามเนาะเฮ้ย ตาดำมือคือตาช่างมางามแท้
อ้าวบักน้อยยังไม่ได้เป่าเค้กน้ำมูอยู่
มีหน่อยเป็นป่าเด้น้อย
บักน้อย นอน
น้อยก็ได้ป้าคือกันเลยนะ
มามา อ่ะลองเลยป่ะลองเลยป่ะอ่ะลองลองลอง
เอ้ยยังยัง
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
ลองบอกได้ไหม
Happy birthday to you.
ไอ้ไอ้ไอ้ Happy birthday
Happy birthday, happy
Happy birthday to you.
โอ้เกิดแต่เว้นนี่แม่ตัวนี้
เอาดิวะ อ่ะเออเกิดตอนเว้น
เป่าไม่อยากเป่าเฮ็ด
ได้พอแล้ว
เอาอีกวะ
อีไม่แห้งเด้อลำลอยลำลอย
อยากเป่าเอาเร็วเร็ว โดยสาธุ
ร่ำรวยเฮงๆอยู่ดีมีแฮงสวยวันสวยคืนเด้อ
จ้าเอ้ย
อีกว่า กี่ขวบแล้วลูกกี่ขวบแล้ว
เอาอีกวะเอาอีกวะ
เป่าเป่าเป่าให้เสื้อเป่าวันนี้ลูก
กี่ขวบ
ให้เจอเป่า
พ่อแล้วลูกจ้านะลูก เฮ็ด
เออพูดอันพูดอันเออเอาล่าเลยเลย
ให้เจอให้เจอเป่านี่
เออกระหน้าปลาน้ำมัน
เป่าบ่อยากเป่าบ่
รอรอคิวรอคิวรอคิว
ให้น้องเจอเป่าก่อน
เออเราคิวตามคิว
อ่าน้องเจอเป่าก่อน
มันลมพัดเนาะ
น้องเจอเป่าก่อน
ลมเลย
ให้เสื้อเป่าวันนี้ลูกบักหลาเป่าเดี๋ยวนี้ลูกเหนือได้เป่าวันนี้
อ่าบังหลาเป่าเลยนั่งท่านั่งท่า
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลง
นั่งน้องลูกนั่งลง
โอ้โห
เออเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
รอรอคิว
เอาเปลี่ยนกันลูก
อะไรนะเออกระหน้าเนี่ยกระหน้าเนี่ยกระหน้าเนี่ยกระหน้าน้ำกระหน้าน้ำ
เค้กเด็กมัน
เออ เพื่อนนั่นเทียนนั่นดิ
ยังก็ยาเราโดยเฉพาะเลย เค้กกันบูดว่านะเพื่อนเป่าไว้บ่ทุกคน
เออ อย่าเราแก้ติดเออ
เอ็ด
เอฟ
เอ็
เดทูยู
ด
เอ
คนเดียวว่ามียังวะ
ไม่ชนมักเลยเฮ้ย
อยากกินไม่ได้ปะเนี่ยดานอยากกินเนี่ย
ปาดโดดปะจอย
ปาดทางนั้นเลย
เอาเอาปาดได้เฮ้ยไม่ผัวตัวนี้เฮ้ย
ป้าเอาแก๊สออกมาก่อนเอาแก๊สมาห้องก่อน
เองไม่ยอม
โอ้ยกันไม่ได้ว่าหยอกกันของได้ว่าตู้ด้วยเนาะ
เอา
ดีบ่เลยเอาเอาใส่ให้เอาอะไรเลย
เนี่ยเราตาม ไม่เลย
เอาได้เลยเด้อ
ไอ้ไหลด้วยนะ
ไฟใหญ่นะ
เออมัน
เอาลายได้บ่ล่ะเฮ้ยแบ่งไม่กลัวเพิ่นได้เฮ้ย
นั่งลงโต๊ะ เอาอะไรโต๊ะ
เอาไว้เลยลูกร้านไม่ได้กินได้เอาไว้เลยนะ
แล้ว จ่ายเงินนะคำจ่ายเงินหรอก
บ่บ่บ่ได้จ่ายบ่ได้จ่ายจ่ายแต่ซุ่มนั่นกล่องนมเขียวๆเขียว
บอกคืนนะ บ่ได้กันจ่ายแล้วบ่ได้คืนนะเขาสิว่า เขาเราอยากไปซื้อมาจากบริษัทเกาะ
ปะ เนาะ
บริษัท
สามสิบสองโลตกกระสับกุ้มปุญญาลุงจงพอแล้ว
อย่ามาอยากเราไม่ได้ให้นั่นบอเตอร์เออน้ำตู้นะ
เอาสมันแม่ไม่ต้องขายมาแน่น่ะ
มา
เอาให้เพิ่นลูกเอาให้เพิ่นลูกเอาให้เพิ่น
ได้มีดไว้ ได้มีดอ่ะ มานี่เออไปตักเอาเพิ่นเอาปาดใส่นี่
ดี
ปาดมาคู่กับตีเพิ่นได้เลย
เอารถถูบางมีได้ไม่สูจ้ะ ใส่เก่งจังได
ปลากระบอกแห้งปลาไดน้อยเนาะ
ปลาชิ้นน้อยหันกินบ่เบิดดอก
เอาว่าฟางไหมว่าไปกินเลย
ปาดอีกไหม
เอาเด้อ
ขนาดนอนก็ยังเลี้ยวซ้ายนะลูกนอน
ฮะ สุกบ่งว่าเหยียบเค้ก
พอแล้วบักหลายเลยนอน
ฮะ
เออมันคือบอกมานี่ให้มันบวง
สัก โคโลอยู่ลูก
มันไปแล้วปะ
เออบ่วงหั่นเด้
ลูกโป่งดิ้นมีอีกวะ
น้ำอ้ายบ่ได้อ้ายนะไปนอนแน่ลูกไปไปไปตามมา
คือบอกมาเตี้ย
ไปกินมัน
เอาแหละมาสนใจแล้วเค้กนะ
เจ้ามันคือบอกมาดูเพื่อน
ดีเลยฮอฮอ
มาแม่เค้กเดี๋ยวมีเอ้ย
นี่นี่ออกไปบ่ได้นี่
ออกวะ
นี่นี่นี่
มันแน่นจังสิ
เออเอาไปเลย
นี่ตัวนี้เอาเป็นปาด
เอาบ่วงกับของ
ได้
พี่พี่
แม่วัน
บวงแล้วป่ะ
เดี๋ยวพี่อ่ะ
เอาแม่วัน
เอาดูอ่ะ
จิ้มกับยัง
ตาเอ้ยเอ้ยมีมาไม่เค้ก
ไปก็ไม่
มาค่ะ
เอาให้เขาได้หนึ่งพ่อหรอกก่อนว่า
เอายังเอายังลูกไม่มีใครบอลูกโป่งนั่นใช้ลูกโป่งนั่นเฮ็ด
ไม่มีไม่มีเลย
เอาแล้วอ่ะใส่บ่วงไป
นี่
อ่ะนะมี นี่นะพ่อลูกอันนี้ เค้กอ่ะ
นี่
เอามามาน้ำถือไป
อ่ะไปกินแล้ว เมื่อกี้ไปหาไปไปหาเมื่อกี้
เขาบอกมาบ่ได้นะ
ระเบียบป่ามา ว่าป้าอะไร
ถือน้องนะ
ไปแม่ลูกค่อยๆค่อยๆ
แม่เอาของเชอรี่เชอรี่นะ
เอาเรื่องแม่แม่ เออเอาเชอรี่ว่าลูกเอามาเอา
มียังลูกจะได้ยังลูก อ่าให้
อ่าให้เอาให้
เอาเนี่ยมาเถอะ
บ่
นี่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 
พ่อหนักใส่นี่เอา มัมมัมมัม ยังไฟยังไฟ
เนี่ยมีมีลูกโป่งก็ลูกหลานให้เราเลยนะแม่ลูกโป่งลูกโป่ง
มัมเข่าไปได้เลยเข่า บ่เห็นมาลูก
โต้มาไหมลูก
ลูกลูกบ่เห็นก็มากินกับแจ่มแจ่นี่จ้ะ
ไปลูกไปเอาไปเอาเค้กลูกไปลูกไปจะอยากกินเค้กไปไปเอา
คู่กันนะพี่จ้าเฮ้ย คู่หรือบ่คู่กันนะพี่จ้าพี่โตได้หรือบ่
ลูกโป่ง
ยังก็ยายเขาพูดจะป้อนกัน
มึงไม่เอาเค้กให้มาลูกมา
ลูกอะไรเนี่ยต้องนั่งกิน
อ่ะ
ขวดใส่ด้วยแหละ
นั่นแหละสอดเตรียมขึ้นช็อต
มานี่น้ำปลาเตอร์หน่อยดิ ใส่ได้หนึ่งเด้อเด้อ แม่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 ได้เนาะใส่แล้ว
โทรหาแม่
ด้วยมัน
ลง
โทรหาแม่น้องจงเฮ้ย
เอาอีกบอยเอา
จะเป็นตัวไม่อยู่ไหนเอาไว้สมุนของเรามาหน่อยดิเว้ย
มันผมมีลูกหลานมีอย่างเดียวนี่เลือกกันเลยดีไปแล้วนะ มีจะมีอย่างนั้นนะ
เออตื่นมาหัวสอดมัววะทันมัว
ไอ้ในลูกเรามีจังอันลูก
อ้าวเหยอะเลยว่ะ
เอาไหม
อืมเค้กก่อนมึงไงทำจะกินพี่น้องเอ้ย
กินพี่น้องเอ
พอแล้วบอกว่า
อืม
้ย
เมื่อไหร่ตู้ด้วยลายเด้อแล้ว
เอามาแม่เทียนน่ะเฮ้ย
เออแม่งพวยเด้อเฮ้ยฉันว่าสั่งเป็น
เอาเทียนไม่กันแม่กับไพ่ไม่ลูกกันแม่กัน
แซ่บบ่ลูกกันนะ
กันไปแล้วได้เฮ้ย
แซ่บฮ่ามาเกิดไผมื้อนี่
ตั้งงานเจ้าก่อนเด้
มันเกิดไผนะ
มันเกิดไปลูกมันเกิดแม่ไปแม่น้องเตอร์ฉัน
กับไพ่มา
เอ้ยเด้อ เอออ้ากระเป๋าหลังบ่น่ะ เออเอาดิวินเป่าเด้อวิน
เป่าเลยเป่าเลย
ฟังเพลงให้น้องหน่อยเน้น
Happy birthday to you
เออ
ตื่นตื่นมากอะ เอ้ โอ้โห ตื่นมาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่อง
ลูกเอ้ย
นั่งเงียบเด้อลูก แม่แม่แม่ป้าจ้อยโทรหาแม่ลุงจงอ่ะ
บอกป้าไม่ป้าบอก
เอา
บอกไม่
โทรหาสาวทองหัน <laughs> เอาไป
อันอยู่กันอยู่กัน
เพื่อนนี่จะบอกเห็น
มัน
เออ
เอ๊มันรุดเลย
ไปไปซานกินกินกินมีปลาตัวหนึ่งเด้อไม่ได้หลายหรอก <laughs> ปลาปะเตอร์ได้ซื้อนะ <laughs>
ที่ข่าวคือบอกไหม
ไม่ได้ข่าวฮอดตลาดแล้วจอดให้ปะเตอร์ลงเลยกับเม่นอ้อมมาเลย มาในแม่ตู้นะมากินนะมากินปลานะ
เราก็ได้
โอเคสาพี่น้องเอ้ยเนาะมาซุมรวมญาติมานี่ รวมญาติอยู่ห้านพวนบางคนก็สิไป สิไปไปคุดมงคุดมันก็จนยาไปว่าจักทำไรแล้วเออ ไปกินกินกินเพิ่นลาเลย <laughs> จะเป็นไปสั่ง
สบายดีไหมสบายดีแต่เปิดกล้องมาได้
เออ เออเวียนนั่นแหละกันยังไม่สบายดีเลย
น้ำสบายดีนะ
ย่ารักษาพี่น้องเลยเนาะ ไปขมกกับใจละลายมากินน้ำกันเนาะกินอิ่มแล้วก็เมื่อไหร่วันแล้วเนาะ บาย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 เด้อสบายดีทุกคน โดยยาวบาดเลยพี่น้อง